กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะสำหรับท่านใดอยากเข้าบ้านนะคะ ก็ แอดมาได้นะคะเนาะ ตัว S นี่ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ นอกนั้นจะเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ แล้วก็ทักทายพูดคุยกันก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าบ้านเนาะแอดมินจะดึงเข้าเองนะคะเนาะก็อย่าลืมทักทายแอดมินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางนะคะของเมื่อวานนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ 1 2แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ หลุดตัววิ่งมานะคะ2 70นะคะเข้านะคะ70แอดมินให้เด่น7นะคะ44เบิ้ลนะคะหลุดนะคะเสียดายแอดมินไม่เอานะคะ44 79นะคะก็มานะคะ79ตัวเน้นตัวชอบนะคะมาแปลงล่างเนาะ53นะเห็นไหม เนี่ยเขาชอบมาเลขพี่น้องนะคะ ถ้าเอา58 53นี้มา แอดมินก็เจาะไม่เข้าเหมือนเดิมนะคะตัววิ่ง3มา70นะคะมา2เด้งเลยนะคะ70 20นะคะก็เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ25แอดมินก็ให้เข้าตัวเน้นตัวชอบแอดมินให้เด่น2นะคะสรุปแล้วนะคะ เข้าตั้ง4น้อยนะคะเนาะสายวิ่งของเราก็มานะ20นะคะ20ก็ได้เฮกันไปเนาะ3ตัวใช่3ตัวบนเลยนะคะ420นะคะ70ก็มา2เด้งนะคะสำหรับตารางนะคะ97มาอยู่นะทุกคนตารางของเราก็ได้เฮเหมือนกันนะคะสำหรับท่านใดตามตารางเนาะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 9 7 1 6 5 3นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่7นะคะเด่น7กับเด่น6นะคะ7 6นะคะตามได้นะคะเนาะ มี7 6 7 9นะคะคู่นี้ตามได้นะคะ เลขพี่เลขน้องกันนะคะสำหรับเด่น7นะคะ ก็จะมี70 72 75 70 72 75นะคะแล้วก็จะเป็น78นะคะ สำหรับเด่น6นะคะก็จะมี60นะคะ61 62 64นะคะ ก็จะมีแปลงร่างให้นะคะ มี90 94เนาะ ที่ชอบมาคู่กันนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น1331นะคะ5335 2882นะคะ แล้วก็จะเป็น1991นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี2 2 1 1 7 7นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น6776คู่นี้นะคะกับ79นะคะ แล้วก็จะเป็น2772 5775นะคะ แล้วก็จะเป็น6446นะคะ 6116 จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า